สวัสดครับชื่ออาซุนร้อยสิจาสิงครับครับวันนี้ช่างพิการร้อยร้อยยี่สิบสี่นะเป็นไงช่างครั้งแรกเมื่อกี้คุมมากี่โลนแบบนี้ประมาณห้าโลนะครับาซ้อมอยู่ที่ใกล้เมือนกับหน้าพัทลีสามรับเพชรบูรณ์นะตอนซ้อมมีใครอยู่บ้างมีหลายคนอยู่ครับเยอะเลยนะเก็บตัวมากี่วันแล้วรวมๆกันประมาณสองอาทิตย์นะครับครับผมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะเนื้อเจอกับ ลุงเลองเล็กใช่ครับเคยเจอกันไหมยังไม่เคยเลยนะได้ดูเทปดูฟอร์มมายังก็ดูแลยครับเป็นไงเขามีอะไรบ้างก็เป็นมวยฟรีมือครับผมวางคว้าวางเกวังแผงไงดีก็รอดูบนเวทีเอาวนะครับล่าสุดจะโชกไว้ที่ไหนครับที่นี่ได้ไหมครับเป็นไงวันนั้นวันนั้นนี่ก็ชนะชนะน็อกเออน็อกคอยทวพิสักดิ์น็อกยังไงวันนั้นก็ซอกนะครับอ,อ้ออาวยกสองเลยแล้วปีใหม่ได้ชกที่ไหนยังยังเลยครับลังเลยซ้อมอย่างเดียวซ้อมอย่างเดียวโอ้โหงี้อืดไหมเนี่ย ไม่ครับอ้าวก็เต็มที่เหมือนเดิมนะได้ดูเทปเข้ามาแล้วพรุ่งนี้กาวปิดเกมไวไหมก็ต้องดูบนเวทีเอาอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบห้าคนจังหวัดแม่รังสอนครับไปปล่อยกิโลนะไปก็มันหกจุดสองเป็นเพลเราเป็นมวยอะไรเราไม่เดินเลยอ่าซ้ายหรือขวาครับซ้ายครับสูงร้อยยีสิบห้าครับชกมวยรวมทั้งหมดประมาณสี่สิบับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ ัเป็นกำลังใจเลยครับเต็มที่ครับผมครับขอบคุณครับต้นไหนครับครับดูน้เล็กสินองตาครับครับวันนี้ช่างพิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสี่ครับไปไงมาสอบครั้งแรกก็ขาดไปเกิเจ็ดครับก็มาสบายๆเลยคุ้มมากิโลพิกัดนี้ห้าโลห้ากิโลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับอยู่ค่ายเฉลี่ยใจมันชอบครับอ่าความผู้ซ้อมมีใครบ้างที่บุรีรัมย์มีบัวขาวเล็กบิทุกน้อยอ่าลูกแสงตะวันพวกตัวใหญ่ช่วยกันเนาะคุณแส่ตะวันก็พรุ่งนี้ปะ เพิ่งโชคไปเมื่อกี้เออเพิ่งโชคไปนะเมื่อช่วงเย็นนี่เองแล้วก็ซ้อมมาด้วยกันเป็นไงบ้างคิดว่าร่างกายตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วน้ำหนักนี้คุมกี่โลนะ คิดว่าตึงหรือยังร้อยี่สี่ตอนนี้ตึงนะแต่พรุ่งนี้โชคเที่ยงเวลาประค่อนเยอะไี่นามีปัญหาพื้นพันรับโอเคพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะเจอศูนน้อยครับเคยเจอไหมไม่เคยครับได้ยูเทปยูฟอร์มมาไา้รัึกษามาครับเป็นไงเขามีอะไรบ้างหมัดครับหมัดหนักอยางทรงบูทรงลุยเลยเราวางเกมวางแผนไงดีก็ไต่ตามเกมของเราครับฝีมือครับฝีมือสมองมวยนะคิดว่าเอาตัวรอดไหวไหมไหวครับไหวนะล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ คือต่าดำเนินครับอ่าเป็นไงวันนั้นเพชรใหม่ดำวนารสารคามครับก็ตั้งแต่ต้นปีเลยไหมใช่ครับต้นปีแล้วได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งไหมก็มันออกไฟหนึ่งได้ไฟหนึ่งนะครับตอนนี้กลับมาสองไฟเป็นไงชนะสองไฟความมั่นใจพอเราจะเสร็จเราทำร้อยเลยเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่ละครับเข้ายี่สิบสองปีนี้ครับคนจังหวัดวิรัมครับไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ยหกสิบเอ็ดครับเพื่อนเพล่อนเราเป็นมวยขีมือครับอ่ะสก๊อตยี่ขวาครับ สูงร้อยร้อยเจ็ดสิบขับเราชกมวยทั้งหมดนี่ก็ร้อยไฟท์พี่น้องช่วยแชร์พวกนี้หน่อยครับครับฝากชาวเวรำแฟนมวยทุกคนครับเป็นกำลังใจให้อะไรครับวันนี้เต็มที่พรุ่งนี้เต็มที่นอนครับครับขอบคุณครับ